เราจะมารีวิวต้นมะพร้าวทะเลทรายใบเงินกันค่ะ
ดีดีทรีการ์เด้น
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มาพบกับช่อง DDT แล้วนะคะ ช่องที่รวบรวมความรู้ดีๆไว้ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวต้นมะพร้าวทะเลทรายใบเงินกันค่ะ ต้นมะพร้าวทะเลทรายชนิดนี้นะคะ เขาชื่อมะพร้าวทะเลทรายใบเงินค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นใบของเขาแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็น่าจะไม่แปลกใจนะคะ ว่าทำไมเขาถึงชื่อใบเงิน ดูดิทุกคน เวลาใบเขาโดนแดดนะ มันจะเป็นเหลือบๆเงินๆแบบนี้นะคะ ซึ่งถือว่า ถ้าเทียบกับลายของใบอะเราว่าสายพันธุ์นี้เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ใบอะลายสวยมากๆเลยนะ แล้วใบนะคะเขาก็จะออกเป็นลักษณะทรงยาวๆรีๆค่ะ เนี่ย ก็ถือว่าถ้าเทียบในมะพร้าวทะเลทรายนะคะ เราก็ถือว่าสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่น่ารักมากๆค่ะ ต้นมะพร้าวทะเลทรายใบเงินเนาะ
แล้ววิธีการขยายพันธุ์ของต้นมะพร้าวทะเลทรายใบเงินนะคะ สามารถทำได้อยู่ 2 วิธีค่ะ วิธีแรกเนี่ยก็คือการที่เก็บเมล็ดของเขานะคะนำไปเพาะกับอีกแบบหนึ่งก็คือปล่อยให้เขาขึ้นตามธรรมชาติค่ะ เราเคยไปดูมานะคะ เขาบอกว่าจะต้องเก็บเมล็ดไว้สัก 3-4 เดือนก่อนแล้วถึงจะนำไปเพาะได้ค่ะ เหมือนแบบเมล็ดมันจะเริ่มแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนมันต้องฟักตัวก่อนอะสักประมาณ 3-4 เดือนนะคะ ถึงจะเริ่มโตเป็นต้น ทีนี้เราก็เลยตัดปัญหาโดยการให้นางโตตามธรรมชาติไปเลยนะทุกคน ซึ่งมันก็ไม่ได้โตยากนะทุกคน เพราะว่าจากเดิมอะเรามีอยู่แค่ 4-5 ต้นนะคะ ตอนนี้ก็คือมีหลายถาดแล้ว จากการที่แค่ปล่อยให้นางอะ ดีดไปตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นน่ะก็คือถ้าใครไม่รีบร้อนนะคะ ก็คือรอเนาะ แล้วก็รอให้นางดีดก็ได้ หรือว่าใครอ่ะมีเทคนิควิธีการเพาะเมล็ดให้น้องอ่ะงอกดีๆป่ะ ก็สามารถที่จะเม้นมาบอกเพื่อนๆคนอื่นๆกันได้นะคะ
ต่อมาเราจะมาดูวิธีการสังเกตกันค่ะว่าเวลาที่ฝักสุกแล้วเนี่ยเมล็ดเขาดีดออกมาจากดอกเขาแล้วหรือยัง
อันนี้ก็คือเป็นส่วนของก้านดอกค่ะ เนี่ย ที่มันแทงขึ้นมาเหมือนรูปดาวเนี่ยนะคะ คือก้านดอกค่ะ ในนี้นะคะมีทั้งหมดถึงเนี่ยนางออกดอกเก่งด้วยนะ มีตั้ง5ดอกค่ะอยู่ในต้นเดียว แล้วก็อาจจะมีเพื่อนหลายๆคนนะคะ สงสัยว่าตอนที่เราเป็นมือใหม่อะเราก็สงสัยว่าวิธีการดูว่าฝักสุกแล้วหรือว่ายังไม่สุกเนี่ยดูยังไงนะสำหรับต้นมะพร้าวทะเลทรายจริงๆเทคนิคเนี้ยสามารถเอาไปใช้ได้กับมะพร้าวทะเลทรายทุกๆต้นเลยนะคะ ลองให้ดูก่อน 2ฝักนี้นะคะ ว่าความแตกต่าง เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าฝักทางซ้ายกับฝักทางขวาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคะ texture เห็นปะ คือถ้าทุกคนลองนับดูนะเนี่ยมันจะมีจุดสีน้ำตาลทั้งหมดอยู่ประมาณ
1 2 3 4 5 ตุ่มนะคะ อยู่ในนี้ ก็คือฝักนี้นะยังเหลือเมล็ดที่ยังไม่ได้ดีดเนี่ยอีก 5 เมล็ดค่ะ จะเป็นประมาณนี้เนาะ คือมันจะนูนขึ้นมาหลังจากที่เขาเนี่ย ถ้าเขาดีดไอ้ตุ่มสีน้ำตาลเมล็ดนี้ขึ้นมาใช่ไหม มันก็จะแบบตึ้งออกไปใช่ปะ แล้วก็จะเป็นแบบผิวนูนๆแบบนี้นะคะ เนี่ยลองจับดู เทียบกับฝักที่ยังไม่ได้ดีดเห็นปะ ถ้ามองแบบเทียบกันก็คือ หน้าตาของฝักเขาจะต่างกันนะคะ ดูสิสังเกตได้ง่ายมากๆ เนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาดีดไปจนหมดแล้วนะคะ เห็นปะ มันก็จะนูนขึ้นมาทั้งฝักแบบนี้เลยนะ ก็คือฝักเนี้ยไม่เหลือเมล็ดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นฝักนี้ก็คือสามารถเด็ดทิ้งได้เลย เพราะว่า เขาเรียกว่าบรรลุ เขาเรียกว่าอะไรอะหมดไปแล้วอะเพราะฉะนั้นฝักนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะเด็ดแล้วก็เอาไปทิ้งได้ จะได้ไม่เกะกะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าหลังจากที่เขาดีดเมล็ดออกจากฝักเขาแล้วเนี่ย มันไปตกอยู่ตรงที่ไหนกันบ้าง
และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของต้นมะพร้าวทะเลทรายใบเงินนะคะ ที่เขาดีดเมล็ดไปโตที่กระถางอื่น ดูสิว่าโตได้ถึงขนาดนี้เลยนะทุกคน โตไม่พอนะคะ แถมยังออกดอกแล้วด้วยที่ใต้ต้นเห็นปะ นี่เดี๋ยวเราจะดึงขึ้นมาให้ดูนะ ดูนะ ทั้งใบอ้วนต้นก็อ้วน อุดมสมบูรณ์สุดๆมาดูที่กระถางนี้นะ นางดีดเก่งมากเลยนะ ดูสิว่า ดีดไปตกในกระถางนี้แล้วก็โตขึ้นมาได้3ต้นเลยอะ นี่นะคะ ดูดิว่านางมาแอบโตในกระถางเลนต้า เนี่ย <laughs> โตใหญ่กว่าต้นเลนต้าอีกนะทุกคน บ้าบอมาก เนี่ย โอ้โห ดู ว่านางแอบโตดีขนาดไหน ดูว่านางมาโตกว่าต้นเจ้าของกระถางอีกนะคะ แล้วก็ออกดอกเต็มเลยใต้ต้นอ่ะ โอ้โห นี่ อันนี้ก็ใช่นะคะ ดู <laughs> อ้วนมาก เนี่ยค่ะ ดูสิ เดี๋ยวลองดูซิว่าในถาดนี้เนี่ย ยังมีกระถางไหนที่มันยอดฮิตอีกไหม อันนี้ก็ยอดฮิตเหมือนกัน แต่ว่านี่จะเป็นทายาทของมะพร้าวใบเงินนะคะ ขึ้นอยู่เต็มกระถางเลย <laughs> เนี่ยมันก็คงดีดๆมาจากในเนี้ยนะทุกคน เพราะว่าน้องอะอยู่ในถาดเดียวกันนะคะ มันก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะ ดูดิ อันนี้ไม่กี่ต้นแล้วเนี่ย เยอะเหมือนกันนะ นี่ทุกคนดูดิ มันจะมีแบบเมล็ดที่ดีดแล้วมันไม่ลงดินด้วยนะ เห็นปะ นี่ อันนี้นะคะ ก็คือสภาพเมล็ดที่น้องดีดมา ว่ายังไม่ตกลงดินนะคะ แล้วก็เขี่ยๆเขาลงไป เดี๋ยวเขาก็โตขึ้นมาได้เองแหละ <laughs> ถ้ามะพร้าวทะเลทรายเนี่ยมันเหมือนมีอาถรรพ์นะ ถ้าเกิดว่า เราไม่ตั้งใจปลูกอ่ะ มันจะชอบขึ้นเก่งเว้ย แต่ถ้าเราตั้งใจปลูกตั้งใจเพาะนะคะ ส่วนใหญ่ก็มันชอบไม่ขึ้นอ่ะ ไม่รู้เป็นอะไร มีใครเป็นอย่างนี้บ้างปะ เนี่ย ก็ดึงมานะคะ แล้วก็ไปปลูกในกระถางใหม่ได้ อันนี้ก็ดูดิว่าเราได้ทายาทใบเงินทั้งหมดมา 4 ต้นแล้วนะ ในกระถางนี้เราจะเลือกแต่ต้นใหญ่ๆมา แล้วก็ต้นเล็กๆเก็บไว้ในนี้ก่อน ให้น้องค่อยๆโตขึ้นมานะคะ เนี่ยดูสิ นี่ ได้ต้นใบเงินมาทั้งหมด 4 ต้นค่ะ
พอเราเด็ดมาได้แล้วนะคะ เราก็จะแยกกระถางเป็นต้นใหญ่กับต้นเล็กเนาะ ต้นเล็กก็จะมาปลูกในกระถางรวมๆแบบนี้ก่อนค่ะ
เนี่ย คน
แล้วก็รอให้เขาโตเป็นต้นใหญ่เดี๋ยวเราจะแหวกหาให้ดู
ก็เลี้ยงให้มันต้นใหญ่ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน
เนี่ย
ได้ค่ะ
อย่างต้นนี้นะคะก็คือสามารถที่จะ
เดี๋ยวต้นนี้ดีกว่า ปะ
ดึงขึ้นมานะแล้วก็เอาไปปลูกใส่กระถางใหญ่
เออ
เขาก็จะยิ่งโตเร็วค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเลี้ยงให้ดูต้นใหญ่
นี่เดี๋ยวเราจะดึงขึ้นมาให้ดู เพราะฉะนั้นนะ การรีวิวต้นมะพร้าวใบเงินเนี่ย ก็จะมีประมาณนี้ค่ะทุกคน
ใครที่ชอบหรือว่าสะสมมะพร้าวใบเงินอยู่เหมือนกันเนี่ย สามารถเมนมาบอกกันได้นะ ว่ามีวิธีการเลี้ยงหรือว่ามีวิธีการเพาะเมล็ดยังไงกันบ้างค่ะ
แล้วก็จบกันไปอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะสำหรับคลิปความรู้ดีๆจาก ddttree ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเพจของเราด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย